สวยทุกคนเลยค่ะเต้นสวยทุกคนเลย อ่ะ ใส่เอว จ๋า จ้าพูดเบาๆไม่ต้องเสียงดัง น่ารักทุกคนเลย อ้าวเตรียมตัวกระโดดข้างหลัง จีเนินแมงจีนุนแมงจีเนินแมงต้นเรา ต้นบะเคียเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย ใส่เอจบแล้วจบแล้ว น่ารักมาก ฮะ โอเค เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเฟซบอกว่าอะไรถ้าเสียงดังมันจะเจ็บคอใช่ไหมคะอ๋อ โอเคค่ะ